มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ร่วมสร้างสรรค์โดยนิตยสารกรูเม่แอนด์คูซีน
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉัน
ข้าวสารพร้อมแล้วค่ะ
ลาลาลา
อื ม
พี่เซทอดกุนเชียงนาน ระวังมันตึงเหมือนฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแบบนี้หรอกค่ะ
<laughs> ต้องมีต้องไม่มีจมูกจริง <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าตลกรับประทานนะคะเนี่ย แต่อย่าลืมนะคะ เวลาที่จะทอดกุนเชียงต้องเริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนไฟไม่ต้องแรงมาก แล้วก็คอยพลิกกุนเชียงไปทั่วๆ จะได้ความร้อนผิวจะได้ตึงเท่าๆกันค่ะ
ระหว่างที่รอชิมกุนเชียงของพี่เซ ไปเจอส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
พี่เจไม่ได้แอบกินนะคะ แต่พิต้าแอบบอกบังคับให้ชิมค่ะ พี่เจโดนบังคับ
พี่เซบอกให้กินก่อนแต่พี่เซ
แต่อร่อยไหมคะกุนเชียงที่ทอดเสร็จใหม่ๆ
อร่อยค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำข้าวผัดของเราเลยดีกว่าเนาะ
พี่เซเป็นคนผัดนะคะเดี๋ยวพี่ต้าจะช่วยปรุง
ได้เลยค่ะ แต่พี่ต้าต้องจับมือพี่เซนะวันนี้โอเคป่ะ
จับ
อ้าว อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มจากใส่น้ำมันก่อนนะคะพี่ต้า
โอเค
อืม
ให้หมดเลยใช่ปะ
อ่าโอเคพอแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มจากการผัดกระเทียมก่อนค่ะ
อืม
อื มผัดให้กระเทียมหอมๆ พอเริ่มได้กลิ่นกระเทียม คุณกระเทียมปล่อยกลิ่นฉุนออกมาแล้ว
อ้าเหมือนเขาตดออกมาเหมือนสกังเลยอ่ะ
<laughs> ว้ายสกังเลยเหรอคะ พอคุณกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีก็ใส่เห็ดหอมลงมาเลยนะคะ ผัดให้คุณเห็ดหอมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนิดๆ
พอนี้ผัดแบบซุปเปอร์แรงเลย
ใช่ค่ะนี่ไฟกลางๆเสร็จแล้วต่อด้วยอะไรคะพิต้าพอเห็ดเสร็จแล้ว
เหม็นมากซีอิ๊วขาวค่ะ
อ่า อ่า ปรุงรสคุณเห็ดหอมด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ และต่อไปอะไรคะ
ใส่เนื้อไก่ลงมาผัดค่ะ
ลงมาเลย โอเค และตอนผัดเนื้อไก่นะคะก็ไม่ต้องผัดนานมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไก่จะสุกเกินไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเนื้อไก่พวกนี้ไปอบกับข้าวอีกทีนึงค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ไก่ได้ที่แล้วค่ะพิต้าใส่อะไรต่อเอ่ย
ถึงเวลาข้าวสารเม็ดน้อยๆลงกระทะแล้วค่ะ
งั้นก็ลงมาเลย
ชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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 
แล้วเราก็จะผัดข้าวสารจากข้าวสีขุ่นๆเปลี่ยนเป็นใสๆเลยนะคะพิต้า
ให้คุณลองดูเชฟ น้อยฉันคิด ลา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 
เปลี่ยนยัง
ยัง
โอเค
แค่เพียงสักครั้งแค่เราเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
อ่าเป็นไงคะเม็ดใสๆหรือยัง
เริ่มใส่แล้วค่ะ
อื มอ่าข้าวสุกแล้วทำอะไรต่อจ้ะพี่ต้า
ปรุงรสค่ะ
ปรุงด้วยอะไรบ้างเอ่ย
เกลือ
เอาเกลือเยอะหรือเกลือน้อย
สองพิมพ์
โอเค
พริกไทย
และอะไรอีก
น้ำตาล
โอเค แล้วเราจะเพิ่มความหอมด้วยอะไรเอ่ย
ซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ
ใส่ลงมาเลยหอมแล้วค่ะพี่ต้า
รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ
อืม พิตต้าเล่นเปิดเพลงปอบผีฟ้าพี่เจว่าหม้ออย่างนี้นะคะน่าจะเป็นเพลงแม่นาคมากกว่าแล้วเนี่ย
เอ้ยพี่เจแกล้งกลัวพิซซ่าหน่อยก็ไม่ได้
เอาพิตต้าลงหม้อดีกว่าค่ะวันนี้เลยตักพิตต้าลงหม้อ
เอาข้าวลงว่าต่างหากอะค่ะพี่เจ
อ่างั้นเรามาเอาข้าวลงหม้อกันเลยดีกว่าใส่ข้าวลงมาก่อนเลยนะคะพิต้า อ่า
แล้วใส่อะไรต่อคะพี่เจ
อ่างั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำสต๊อกลงไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาข้าวไปอบบนเตาแก๊สอีกนิดนึงนะคะให้สุกต่อให้เสร็จอืมแล้วก็ใส่เห็ดหอมแล้วก็ขิงไว้ข้างบนค่ะพิต้าให้น้ำท่วมๆข้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลย
เมนูวันนี้หอมเป็น double แน่ๆเลยค่ะ
และเสร็จเราก็จะลงกุนเชียงแล้วก็กุ้งค่ะแต่งให้สวยๆเลยนะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
กุนเชียงหมดค่ะ
อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟ
อ่าจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อดินของเรามาวางบนเตากันค่ะ
น้อยฉันคิด ลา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  ให้คุณลองดูเชฟ
อืม
น้อยฉันคิด
เราต้องเปิดไฟแรงไหมคะ
ลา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 
เปิดไฟปานกลางก็พอค่ะพิตต้าแต่เราต้องหุงไปเรื่อยๆนานๆนิดนึงค่ะแล้วก็พอข้าวเริ่มพองตัวนะคะเราก็แง้มฝาหม้อนิดนึงให้ไอน้ำออกเพราะว่าถ้าไม่ไอน้ำไม่ออกเนี่ยข้าวก็จะแฉะเกินไปค่ะ
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
แล้วถ้าพิต้าจะเอาไปหุงในหม้อหุงข้าวธรรมดาเหรอคะ
อืมก็ทำได้เหมือนกันค่ะพิตต้าแต่ว่ามันจะไม่เหมือนหม้อดินค่ะเพราะหม้อดินเนี่ยจะมีเสน่ห์ ที่เราน่าค้นหามากกว่า
เสน่ห์ไงเหรอคะพี่เซ
ถ้าพิตต้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวพี่เจจะเฉลยตอนที่หม้ออบกุนเชียงของเราสุกค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเฉลยพร้อมพิต้านะคะ หม้อดินเป็นภาชนะที่คนไทยใช้หุงต้มมาตั้งแต่สมัยโบราณ หม้อหุงข้าวดินเผาจะมีเนื้อดินที่บางมากกว่าภาชนะดินชนิดอื่นๆทำให้รับความร้อนจากการหุงต้มได้ดี เวลานำไปหุงจะได้ข้าวที่สุกสวยทุกเมล็ดและมีกลิ่นหอมน่าทานค่ะ
พี่เซกับน้องพิตต้าส่งข้าวอบกุนเชียงหม้อดินขึ้นเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเสน่ห์ของจานนี้อยู่ตรงไหน รอดูช่วงหน้านะคะ